เอาครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่สะสมพระสมเด็จนะครับ ร่วมศึกษานะครับเนื้อหาถึงยุคนะครับพิมพ์ทรงทั่วไปนะครับชาวบ้านนะครับพิมพ์ทรงชาวบ้านช่างสิบหมู่ คืออ่าเป็นพิมพ์ที่ต้องบอกว่า อาอาจจะไม่ได้รับการ นิยมเล่นหาเท่าไหร่นะครับเอานี้มาจาก ชุมพรนะครับพี่มาจากชุมพร พี่คนนี้ส่งมากล่องที่สามแล้วนะครับ <laughs> พี่คนนี้ส่งมากล่องที่สามแล้วนะครับกล่องที่สองนั้นผมก็ได้เช่าหาไปนะครับ คือเออแกเป็นคนง่ายๆนะแกไม่ได้อะไรเลยนะครับคือผมไม่ได้เช่าแกก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรผมนะเออผมก็เออเออก็ดีดีดีว่ะ ว่างั้นพี่ส่งมาเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว อย่าเพิ่งไปเช่าหานะครับพี่อย่าเพิ่งไปเช่าหาเอาพระที่พี่มีส่งมาก่อนนะครับ ส่วนที่พี่จะไปเช่าหาใหม่พี่เอารูปมาก่อนนะครับถ้าไหนผมให้ราคาพี่ค่อยไปเช่านะ <laughs> ไม่อยากให้เสียนะครับ คือ เอ่อพี่แกส่งมาเนี่ยสามกล่อง สามกล่องผมถึงผมจะไม่ได้เราถึงผมจะไม่ได้เอานะ แกก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าแกบอกว่าต่างคนต่างมุมมองนะครับ พระชอบไม่เหมือนกันนะครับ อ่าลองดูนะครับ แต่ต้องบอกว่า แกแฟร์ๆนะครับ คือผมเอามาแต่ว่าผมไม่ได้ส่งกลับทันทีนะบางทีผมรวมส่งทีเดียววันเสาร์แกก็ไม่ได้หมายนะครับไม่ไม่ไม่ได้หมายไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าอันไหนมาบ้างนะครับ พอจะมีราคาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน น่าจะมาหลายหลายองค์นะครับหรือว่ามาแค่นี้ โอ้มาหลายองค์ ผมขอวางข้างล่างนะครับผมขอวางข้างล่างก่อน ลองดูก่อนครับ สมเด็จล้วนๆนะครับสมเด็จล้วนๆ ไม่รู้จะมีองค์ไหนไปได้หรือเปล่า มีองค์ไหนเข้าตากรรมการหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย หยิบหยิบมาใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่โดนใจเลย เหมือนดูให้เคลียร์ครับดูให้เคลียร์ เคลียร์ทั้งสองฝั่งนะครับ เอามีปู่ทวดมาด้วยนะครับรอบนี้มีมีปู่ทวดมาด้วย เอาหลายองค์นะครับหลายองค์อ่าลองดูนะครับ อย่าเพิ่งโทรไลน์นะครับอย่าเพิ่งโทรไลน์ถ้าโทรไลน์ตัดไปเลยนะช่วงนี้ โทรเบอร์ได้โทรเลยนะครับ บางคนบอกว่าเบอร์ผมอยู่ที่ไหนครับ เบอร์อยู่ทางไลน์นะครับ อ่าเบอร์ทางไลน์นะครับสนใจติดต่อ อ่าสอบถามนะครับโทรมาได้นะครับลงเบอร์ไว้อยู่นะครับ หยิบมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หยิบมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นแบบ เอาตรงๆเลยนะ เป็นพระทั่วไปเลยนะครับที่ต้องบอกว่า ไม่ได้สะสมนะ แต่ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนพระกับ เหมือนเหมือนยังยังยังไม่โดนนะครับยังไม่โดน โอ้โหมาเยอะมาก <laughs> มาเยอะมากครับจะจะล้นกระดานอยู่แล้วครับ โอ้แตกก็มีนะ องค์องค์แตกนี่ก็น่าจะ น่าจะแตกมาอยู่แล้วนะครับให้ดูก่อนนะครับอันนี้น่าน่าจะแตกมาอยู่แล้วเนาะ พี่แกน่าจะส่งมาให้ดูด้วยนะครับ โอ้ยล้นกระดานเลยครับ อ่า เอฟ ซี จากชุมพรส่งมาให้เลือกดูนะครับ เผื่อชอบนะเผื่อชอบองค์ไหนจะได้ไปต่อนะครับ โอ้โห ผมจะดูหมดไหมเนี่ย เอา เดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะแนวทางการสะสมนะครับ พระหักพระหักพระกระเทาะมาหลายองค์นะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเปิดมาก็เจออย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าก็น่าจะ น่า น่าจะหักมาเนาะพี่เนาะ อ่าถ้าหักมายังไงก็โทรแจ้งผมด้วยนะถ้าเห็นคลิปแล้วก็ โทรแจ้งผมด้วยนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้ดูทีละองค์พี่ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> โอ้โหพระเยอะมากอ่ะ พระเยอะมากครับปู่ทงปู่ทวด หลักๆปู่ทวดนะ มีแบบมาจากชุมพร โอ้โหปู่ทวดเยอะมากอ่ะ สมเด็จก็เยอะปู่ทวดก็ ก็มากนะครับฐานแซม อ่ะเดี๋ยวไปดูทีละองค์นะครับพระไม่รู้กี่องค์เนี่ย <laughs> โหเจ้าเดียวดูแบบดูอิ่มอ่ะเอาเอาอย่างนี้นะครับเจ้าเดียวดูอิ่มเลยนะ เอาหมดแล้วพี่ โอ้เยอะมากเดี๋ยวเอาเอายังไงดี เอาเอาเอาไว้นี่ก่อนนะครับ ผมจะดูไปทีละองค์แล้วกันนะพี่นะ ผมจะให้ดูทีละองค์ชัดๆช้าๆชัดๆนะครับ อ่า นี้สมเด็จนะครับ ต้องบอกว่า พิมพ์อะไรนะ ผมเคยลงอยู่นะ ผมเคยลงอยู่นะแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื้อหา อันนี้ผมก็ยังไม่รับนะพี่ อ่า แบบนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ อ่า ยอดขุนพลนะ ยอดขุนพล แบบนี้นะพี่ ใครที่ร่วมศึกษากันอยู่นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ อ่า เอา เอาแบบตรงๆนะ คือ ดูก่อนเช่าหานะครับ ดูเยอะๆนะครับ พี่ดู พี่ดู ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในการเช่าหานะครับ บางที ลูกค้าที่ถ่ายรูปลงทางเพจออนไลน์นะครับ รูปภาพอาจจะผิดเพี้ยนไปจากองค์จริงบ้างนะครับ แต่ต้อง ต้องดูแบบ ต้องดูเนื้อให้ออกก่อนนะครับ เนื้อดูเนื้อให้ขาดก่อนนะครับ คือถ้าเป็นพระ เนื้อหาโรงงานนะครับ พระก็จะวนๆ แต่ว่าจะสลับเนื้อไปนะครับ ว่าจะเป็นเนื้อไหนนะครับ คือที่ผมหยิบมาผมก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่อยากให้พี่ๆลองสังเกตดูนะครับ ถ้าไปให้ลงรายละเอียดทุกๆองค์ อ่า บางที อาจจะเข้าใจคนละอย่างนะครับ อาจจะเข้าใจคนละอย่าง แต่ด้วยตัวผมเนาะ ด้วยตัวผมเนี่ย หา หาพระเพื่อที่จะ แบ่งปันนะครับ แบ่งปันเนื่องจากว่า คือ ต้องบอกว่าลูกค้าเก่า ก็ จะเอาเพิ่มนะครับ ลูกค้าใหม่ผมก็ยังไม่ได้ให้เขาเลยนะครับ หลังๆมาผมก็แบ่งๆไปด้วยนะครับ ลูกค้าเก่าผมก็บางทีผมก็ ชะงักไว้บ้างนะ เป็นบาง บาง บางครั้ง บางครั้งผมก็ชะงัก ชะงักไว้อยู่นะ <laughs> ผมให้ <coughs> ให้คนใหม่ไป ไป ไปด้วยนะครับ ให้ ให้คนใหม่ไป ไปบ้างด้วยนะครับ คือเหมือน อ่า อยากให้ คนใหม่ คนใหม่เขาบอกว่าอยาก อยากให้ดูแบบที่เนื้อหาพระนะครับ คือเขาอยากจะเช่าพระแล้วก็ดูที่เนื้อหา องค์นี้ผมขอไป ไปดูรายละเอียดอีกรอบนึง ผมขอดูแบบพระ อ่า ผ่านๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ อันไหนที่ อันไหนที่แยกไว้ดูต่อ ผมก็จะบอกว่าแยกไว้ดูต่อนะครับ อ่า ค่อยๆไปนะครับ นี่ค่อยๆไป ถ้าใครแบบได้ดูพระทางเพจออนไลน์นะครับ ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆ อันนี้ผม ผมไม่ ไม่ดูต่อนะ ผมไม่ดูต่อนะครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ดูต่อนะครับ นี่ ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ พิมพ์พระประธานแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์พระประธานแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วผมจะผ่าน ผ่านไม่ใช่ว่าผ่านแค่พิมพ์นะครับ เนื้อก็ไม่ใช่นะ ผ่านแค่พิมพ์ไม่ไม่ได้นะครับ เนื้อเนื้อหาผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ ผมขอไปเร็วๆนิดนึงนะครับ ผมขอไปแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันก็ลองดูดีๆนะครับว่า ลองดูว่าพระที่กำลังสะสม เป็นลักษณะพิมพ์และเนื้อหา เห็นไหมครับ พิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้ที่ผมลงไว้ว่าเป็นพิมพ์พระ ต้องบอกว่าอะไรนะ เป็นพิมพ์พระเก๊อันดับต้นๆนะครับ ตัดตรงขึ้นมาเฉียงนี่ตามสูตรตำราเลยนะครับ นี่คือเป็นพระ โรงงาน เป็นพระโรงงานนะครับ โรงไหนไม่รู้นะครับ โรงไหนไม่รู้ อันนี้ก็เป็นพระ อืม อันนี้เป็นพระ ต้องบอกว่าไม่ใช่โรงงาน แต่เป็นการ เป็นการทำพระของกลุ่มคนนะครับ เป็นการทำพระของกลุ่มคน เพื่อที่จะทำให้เหมือนพระกรุบางขุนพรหมนะครับ นี่เห็นไหมครับ รอยตารายาง แต่ว่าพระ ไม่ใช่นะครับ พระไม่ใช่นะครับ กุแบบนี้ ทำกันขึ้นมาเองนะครับ บางที อ่ะ บางทีก็ตรงๆอะเนาะ คนที่ทำพระ คนที่ออกพระตามแผงก็ ถ้าผิดถูกไงก็ต้องขออภัยนะครับ คือ ไม่ได้แบบว่าจะ ทำให้ อ่า อาชีพนะครับ อ่า การ สะสมพระ ออกช้าหรือออกอะไรนะ บางคนนี่เริ่ม เริ่มจะรู้นะครับ บางคนเริ่มจะรู้ เริ่มจะเช่าพระเข้าน้อยนะครับ เริ่มจะเข้าพระเข้าน้อย ไม่ ไม่เช่าสุ่มสี่สุ่มห้านะ เอาอย่างนี้นะครับ แบบไม่ ไม่เช่าสุ่มสี่สุ่มห้า องค์แตก ผมก็ขอดูเนื้อให้นะครับ องค์แตกผมขอดูเนื้อให้นะครับ อ่ะ รูดกลับ รูดกลับ พระเยอะ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ พระเยอะมากครับ ผม ผมขอเลือกนะ ผมขอดูแบบ เอาองค์ที่ผมจะไปให้ อ่า เพื่อนๆที่ อ่า รอนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆที่รอนะครับ แต่ว่า แบบดูแล้ว โอ๊ะ โป๊ะเชะ ประมาณนี้นะครับ โดน ดูแล้วโป๊ะเชะโดนใจนะครับ องค์นี้บางครับ องค์นี้บาง บางก็จริงนะ บางก็จริง แต่ว่าขอไปส่องต่อนะครับ บางก็จริง แต่ขอไปส่องต่อ แบบนี้นะ แบบนี้ ผ่านได้ผ่านเลยนะครับ แบบนี้ผ่านได้ผ่านเลยนะครับ เวลาเรา เราจับดูพระเนี่ย แทบจะ ดูออกนะว่าเป็นพระ แบบ อะไรนะ เขาบอกว่าอะไรนะ พระโรงงานเหรอ อ่า เดี๋ยวดูผ่านโทรศัพท์บางทีผมก็ ไม่เห็นเนื้อที่ชัดเจนนะนะ ผมแยกไว้สี่องค์นะ ผมแยกไว้สี่องค์ผมจะไปลงรายละเอียดนะครับ อ่าอันนี้ถ้าเป็นผมทั่วไปเนี่ยผมก็จะผ่านเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพิมพ์แบบเห็นบ่อยอ่ะต้องบอกว่าเป็นพิมพ์พระที่เห็นบ่อยนะครับเนื้อหาจะแค่ วนๆกันเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ผมก็ผ่าน นะครับผ่าน หรือว่าท่านอื่นจะเก็บก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับท่านอื่นจะเก็บก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าผ่านมาหาผมผมก็จะ ไม่ได้ไปไม่ไม่ได้เอาไปส่งต่อนะครับ ถ้าผ่านมาหาผมผมก็ไม่ได้เอาไปส่งต่อนะครับ ผมเก็บไว้ห้าองค์แล้วเนี่ย เยอะอยู่นะผมเก็บไว้เยอะอยู่นะผมเก็บไว้ส่องต่อเยอะอยู่นะครับ องค์เนี้ยที่ที่จริงแล้วองค์เนี้ยที่จริงแล้วผมก็ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะรักรักแบบ แบบมันมีแบบหนึ่งที่ผมก็เก็บไว้อยู่ แต่ว่าแบบนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้รับนะแบบนี้ผมไม่รับนะครับ อ่านี้จะเป็นพระเนื้อฉ่ำนะใครเนี่ยพระเนื้อใหม่พระเนื้อฉ่ำพระเนื้อมัน นะครับ อันไหนที่เป็นเนื้อมันๆเนี่ยต้อง หลังหลังเคยเห็นไหมครับสังเกตดีๆนะ เนื้อมันๆนะ เนื้อมันๆพยายามหลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะเนี่ยเนื้อมันๆอย่างนี้นะครับ แบบพระไม่มีการหดหดตัว เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ถ้าตรงไปก็ต้องขออภัยนะพี่ อ่ะ ถือว่า มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ถือว่ามีประโยชน์ร่วมศึกษานะครับ อันนี้นี่เห็นบ่อยนะพิมพ์นี้เห็นบ่อยนะครับพิมพ์นี้เห็นบ่อย แบบนี้ผมไม่ได้รับนะแบบนี้ผมไม่ได้รับนะครับ เนี่ยเห็นเห็นบ่อยมากนะครับ เนื้อต้องบอกว่าเนื้อยังไม่ยังไม่โดนใจนะครับเนื้อยังไม่โดนใจ องค์นี้ผมขอไปส่องนะครับ เพราะว่าหยิบขึ้นมาแล้ว มันต่างจากพระโรงงานนะครับหยิบขึ้นมาแล้วต่างจากพระโรงงานขอไปส่องนะครับ อองค์นี้นะครับเห็นไหมพิมพ์แบบเนี้ย ต้องบอกว่าถ้าใครแบบ เห็นแป๊บเดียว แบบว่าเอ้ย เก่า คือ ถ้าจับบ่อยๆ ถ้า <laughs> จับบ่อยๆนี่รู้เลยครับรู้เลยรู้เลย ดูทันไหมครับเนี่ยน่าจะทันนะ โอ้ตายแล้วอีกสามนาที วิดีโอผม อัดได้อีกสามนาทีสี่นาทีเองตายตายตาย ผมขอไปเร็วๆนะครับพี่ ผมขอไปเร็วๆนะครับ อันนี้พระเนื้อมันๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้รับนะนี่พระเนื้อมันนะครับ เนี่ยเนื้อมันๆแบบจริงๆแล้วอ่ะบางคนเห็นก็อาจจะเช่านะเนี่ยบางคนเห็นอาจจะเช่าได้เลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นเนื้อมันๆนี่ผมก็ไม่ได้รับนะครับ อันนี้จะแข็งกระด้างเกินไปนะครับอันนี้แข็งแข็งแข็งเกินไปนะครับ แข็งมากนะครับ แข็งกระด้างแบบไม่ไม่มีแบบน้ำหนัก อันนั้นก็ ต้องต้องวางนะครับต้องวาง โอ้พระสองหน้านี่พระสองหน้าผมยังไม่รับนะพี่โอเคนะครับ พระสองหน้ายังไม่รับนะครับ มีหรือเปล่าไม่รู้นะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าตัวผมนั้นไม่ไม่ได้รับนะครับ อาจก็อาจจะมีนะการกดพระอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> อาจจะวันเดียวดูสองคลิปก็ได้นะครับ วันเดียวอาจจะได้ดูสองคลิปนะครับ <laughs> คลิปเปิดแล้วก็คลิปคลิปดูพระ องค์ที่แยกไว้นะครับ อันนี้ผมขอผ่านนะพี่นะ แบบนี้นะครับผมขอผ่านนะ บางคนดูบางคนชอบเหมือนไม่เหมือนกับกันกับผมก็มีนะ แต่ว่าตัวผมดูบ่อยนะนี่พระสองหน้ามาอีกองค์แล้วครับนี่ พระสองหน้ามาอีกองค์นะครับ โอเคนะครับ โอเคอาจจะมีสองคลิปนะวันนี้นะครับวันศุกร์อาจจะได้สองคลิปนะครับ อาจจะเป็น อี พี สองหนึ่งศูนย์กับสองหนึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> อาจจะมี อี พี สอง อี พี ศูนย์เก้าเอ้ยอะไรนะ <laughs> เก้าเจ็ด ปีเก้าเจ็ด หลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับอันนี้ยังไม่ยังยังไม่ได้รับนะพี่ ยังไม่ได้รับ นี่คือเป็นพระที่ทำขึ้นเก่าทำเก่าขึ้นมาต้องบอกว่าเป็นพระทำเก่าขึ้นมา โอ้ ไปไม่ทันนะเนี่ย เวลาจะหมดก่อนนะไม่ว่ากันครับ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ น่าจะได้เช่าหาไหมก็น่าจะมีอีกวิดีโอหนึ่งนะครับผมแยกสมเด็จไว้หกองค์นะ เผื่อได้ไปต่อนะครับ